เออต้องต้องยกสด เครื่องดื่มแรกครับ
เขียวโอ๊กมิลมัทฉะค่ะ สนุกอะค่ะ อยากเล่นอีกรอบนึง
สวยงามมาก นะครับ
อร่อยมากค่ะ เพราะว่ามีเชฟส่วนตัวมาทำให้กิน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าครับของอีกวันนึงนะครับ อากาศนี่สิบสี่องศาครับ อยากมีควันออกปากแบบควันธรรมชาติ เข้ามาบนดอยได้นะครับอุ้ยหนาวมาก นี่ครับ ผมพาทุกคนมาสัมผัสหมอก เย็นมากครับ นิ้วม่วงหมดแล้ว นิ้วม่วงหมดแล้ว แต่งหน้าในรถโดยใช้กล้อง สุดยอดนะครับ ตอนนี้ไกด์ทั้งสองคนเขาก็กำลังเตรียมตัวนะครับ ศึกษาเส้นทางก่อนที่เราจะออกเดินทาง ตอนนี้มุ่งหน้าไปที่ดอยอ่างขางครับ
สตรอเบอรี่จังเลย
อากาศดีไหมครับ แต่แต่หนาวใช่ไหม
ดีมากค่ะ หนาวมากค่ะ สั่นแล้วเนี่ยแข็งแล้ว
ทั้งสองข้างทางตอนนี้ที่เราผ่านมานะก็จะเป็นไร่ส้ม
ไม่ ไม่คือคือขับผ่าน
ส้มจี๊ดจี๊ดไหม
จี๊ดไหมไม่รู้ แต่ตอนนี้จี๊ดมาก
ตอนนี้จี๊ดมากกับอากาศหนาว เป็นทางคดเคี้ยวมากครับตอนนี้ โอ้
โอ้โหขึ้นไหวไหมเนี่ย
สุดยอดครับ เรียกแล้ว
เบลบอกว่าเดี๋ยวขับให้
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง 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 ไม่ต้องเขาบอก
ตอนนี้นะครับทุกคนมีความรู้สึกแข็งไปหมดแล้วครับ ตอนนี้แสบไปทั้งผิวหนัง
ไออีกี่คน
ดอยอ่างขางนะครับ ทุกคนจะต้องมาลองการขับรถที่ซิกแซก
นะ คน รา
ใครต้องการความหวาดเสียวเชิญที่ดอยอ่างขางได้เลยครับ
ก็คือว่าเอ้ยตะกี้เขาก็ได้ยินเราร้องเพลงหมดเลยนี่
เขาไม่เห็นเป็นไรเลย เป็นคลิปไม่ซีเรียสฮะ
ก็คือใครอยากเล่น roller coaster นะคะไม่ต้องค่ะ มาที่นี่
แต่เราต้องเป็นไกด์คนนี้เท่านั้น เป็นพี่บีบีเท่านั้นนะครับ คนอื่นไม่ได้ คนอื่นขับไม่เป็นแบบนี้ แน่นอน
กลับกลับไม่สนุก
ขับไม่สนุก
วันนี้ต้องสนุก
ต้องเป็นไกด์ของเราเท่านั้น
เดี๋ยววันนี้เราจะพาลักกี้ไปส่งที่บ้านนะคะ
อำเภอนอแลนะครับ
หมู่บ้านนอแลคือบ้านเกิดของลักกี้
ไม่ใช่ <laughs> ไม่แค่เป็นแบบว่าหมู่บ้านที่เป็นชายแดนระหว่างไทยแล้วก็พม่านะครับ เป็นความรู้จากไกด์น้ำนะครับ ไกด์บีบี ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเกษตรดอยอ่างขาง
หนาว
หนาวมากครับ นี่ครับดอกไม้สวยงามมาก บรรยากาศนี่เหมือนอะไร
มาญี่ปุ่น
เหมือนญี่ปุ่น เหมือนเราอยู่ญี่ปุ่น ตอนนี้ เก้า องศานะครับ ที่ดอยอ่างขาง one two three เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาที่ถ่ายรูปกับดอกไม้นะครับ ดอกไม้นานาชนิด ไกด์ครับ ไกด์ ไกด์เป็นไงบ้างครับ
อ่ะพูดไม่ออกแล้วค่ะ
แล้วทำไมถึงใส่เสื้อนี้มา ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อแขนยาว
เราคิดว่าเรามาแป๊บเดียว
ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงถ่ายรูปนะครับ เป็นทั้งตากล้อง เป็นทั้งไกด์และคนขับรถนี่ครับ
มาดู
เขากำลังถ่ายรูปอยู่
นี่ค่ะ มาดูก่อน
นี่ครับ
นี่ให้มันเห็นอย่างนี้นะ
สวยงามมากครับ ตอนนี้เราจะพาไปดูโซนดอกไม้
นี่เป็นเรือนดอกไม้ของอ่างขางนะคะ เดินเข้าไปกัน ตอนนี้นะคะเราก็จะไปที่อื่นกันต่อ
ดอกไม้ที่นี่สวยไหมครับ
สวยค่ะ
มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ญี่ปุ่น <laughs> รูปแบบคงญี่ปุ่นเลย
เป็นคนเกาหลีค่ะไม่ใช่คนญี่ปุ่น
อ่าเป็นของเกาหลีนี่ไงเราอยู่นี่อ่ะต่อไปจะไปไหนครับพี่เปลี่ยนเสื้อ ตอนนี้ไกด์น่าจะหนาวเกินไปนะตอนนี้ไกด์ใส่เสื้อแล้วอันนี้ถือว่าดีมากนะที่เรามาถึงก่อนนะไม่งั้นนะคือแบบคนเยอะมากครับเขาเป็นคงจริงบูพูดภาษาจริงหน่อย
大家好
ซิงจีโยอีซิงนี่หัวชาโอเคตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น เรามาที่สวนซากุระนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่สวนซากุระเหมือนเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะฮะอะไรก็สวยไม่เท่าซากุระ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะพาลงไปข้างล่างนะครับไปดูน้ำตกกันตามมา แต่ว่าทุกก้าวต้องระวังนะครับเพราะว่ามีมอสขึ้นอยู่มันจะลื่นมาก ท่านผู้ชม น้ำตกอยู่ในสวน ซากุระนี้เราก็พยายามหามุมถ่ายรูปนะเพื่อตากล้องของเราเองตามมา
ยูยู
เขาเห็นแล้วนะครับว่าตรงนั้นนั่นแหละ คือมุมที่โดดเด่นที่อยากไปถ่ายตรงนู้นเหรอเห็นตรงนั้นนะ
อืม
ไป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  ตอนนี้เราก็เสร็จสำหรับมื้อแรกของวันนี้นะครับอิ่มกับข้าวอร่อยไหมวันนี้
อืมก็กินได้ค่ะ
กินได้ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาแวะที่สวนต้นบ๊วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีมากสวยงามมากนี่ต้นบ๊วยนะกับบรรยากาศหนาวๆเดี๋ยวเราหาโซนถ่ายรูปกันก่อนตรงนี้ใช่ไหม ยิ้มให้กล้องหน่อย คุณเป็นไรครับตอนนี้
เพราะว่าเดินขึ้นตั้งแต่ตรงนู้นข้างล่าง
<laughs> ตั้งแต่ตรงนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ขึ้นมาแล้วก็เหนื่อยมากขึ้นไปถึงตรงนู้นนู่นต้องขึ้นไปสุดนู่นเลย
สุดนู่นเลยเหรอท้องฟ้า
ใช่ ตอนนี้ไม่หนาวแล้วนะเพราะว่าเริ่มร้อนแล้วเพราะวิ่งมา
ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่ที่ญี่ปุ่น มีน้องแพะมาเยี่ยมด้วยนะครับ